สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศริมแม่น้ำโขง วันนี้เรามาพักอยู่ที่โรงแรม ปวีณาเพลสริมแม่น้ำโขง อยู่ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย อ่าด้านล่างก็เขากำลังทำ เรือไฟนะครับเตรียมงานสำหรับลอยกระทง ริมแม่น้ำโขงก็จะเป็นสวน พืชสวนไร่นาของชาวบ้านนะ ก็ ทำเป็นสวนผัก นะครับสวนผัก นะจะมีคุณยาย กำลังตักน้ำขึ้นมา รดน้ำผักทุกเช้านะฮะ อันนั้นก็เตรียมงาน ไหลเรือไฟงานลอยกระทงนะครับ วัดใกล้ๆแถวนี้ อันนี้ก็จะเป็นวิวแม่น้ำโขง ฝั่งโน้นก็จะเป็นประเทศลาวนะฮะ ตอนนี้เราอยู่สุดเขตชายแดนอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย นี่ครับมันจะเป็นพืชสวนไร่นาของชาวบ้าน ฝั่งโน้นถ้าเรา ขับรถกลับไปฝั่งโน้นก็จะเป็น เข้าไปสู่ตัวเมืองหนองคายนะครับฝั่งโน้นนะครับถ้าออกจาก ด้านนี้ ถ้าขับรถไปทางนี้นะฮะ ก็จะเลียบล้อลำโขงไปทาง ทางเชียงคานจังหวัดเลยได้นะครับผม ถ้าขับย้อนกลับก็จะไปตัวเมืองหนองคาย ก็จะให้เพื่อนๆชมวิว ริมแม่น้ำโขงตอนนี้แม่น้ำโขง น้ำในแม่น้ำลดนะครับเราจะเห็น เนินหาดทรายอยู่กลางน้ำนะครับก็จะมี ชาวบ้าน ชาวบ้านอยู่ กลางหาดทรายด้วยนะครับ ทุกเช้าก็จะมีการ หาปลา หาอาหารนะฮะ ก็จะเป็นการล่องเรือของนักท่องเที่ยวนะครับตอนเช้าก็จะเห็นอยู่นะ ฝั่งโน้นก็มีเรืออยู่ลำหนึ่ง น่าจะกำลังแล่นผ่านมาทางนี้นะครับ นักท่องเที่ยวเหมา ส่วนเราก็ไม่ได้ลงนะฮะเราอยู่บนโรงแรมนะครับผมดูวิวไปกลางคืนนี่หนาวมากนะฮะ วันที่วันที่เจ็ดแล้วเนาะวันนี้ อ่า อ่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่เจ็ดนะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะครับผม ก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดู วิวตามริมแม่น้ำนะครับริมแม่น้ำโขงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย คลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะไปเที่ยวในต่อ รอชมติดตาม ตอนต่อไปคลิปต่อไปนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ